โดดเลย
What a view!
โดดเลยทุกค น
I wish I could freeze time!
คุยกันได้ทุกคน
พี่อ่านหน่อยสิริไม่อ่าน
ฮะ หนูบอกว่าหนูเป็นน้องพี่ยังเรียกพี่
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
อยู่นั่นแหละยังเรียกพี่อยู่นั่นแหละใช่ไหม อุ้ยอุ้ย
พี่หานุปั้มนมอยู่อีกข้างคอใจ
ได้ปืนแล้ว
ฮะปั๊มนม อ๋อปั๊ม สิริมันอ่านปั๊มอ่ะ สิริอ่านปั้นเฮ้ย ปั๊มมันอ่านปั๊มยังไงอ่ะ สิริ
รั่ว
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ได้ทุกคน
ปั๊มนมไปให้ลูก
ได้พี่นัทเขาปั๊มลงไปให้ลูกนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่ใครอ่ะทุกคน นี่หัวแตกเลยครับยืนนิ่งครับยืนนิ่งครับแอบหรอแอบหรอแอบหรอ
อีสิริ
แอบนะครับมันแอบนะ
พี่มีลูกแล้วหรอคะ
อุ้ยดูดิพี่เขายิงเต็มเลยอ่ะ
ด่าสิริทำไมหรอพี่
<laughs> ที่เดียวไปเหรอพี่ จะหาปืนก่อนเดี๋ยวมั้ง
ตกภาษาไทยหรอสิริ
<laughs> ที่ตกภาษาไทยนะ สวัสดีครับ เฮ้ยวิวสอง วิวสองว่ะ ไม่มีที่อัพปืนเลยอ่ะ เฮ้ยเขาว่าเวียด
หนูไปแล้วนะ ไปหาอะไรกินแป๊บ
โอเคพี่ลิลลี่หาอะไรกินแป๊บนะพี่ลิลลี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยใครยิงผมอ่ะ
เรียกพี่อีกแล้วหรอ
ตอนไหนครับ โอเคครับพี่น้องลิลลี่พี่น้องลิลลี่ ผมเรียกผิดนะพี่น้องลิลลี่นะ
Double kill.
เรียกน้องเฉยเฉย
เรียกน้องเฉ ยๆโอเคพี่น้องเฉยๆ พี่น้องเฉยๆจะไปหาอะไรกินแล้วใช่ไหมพี่น้องเฉยๆ เขายิงใครอ่ะโอ้ยเขายิงข้างบนแตกแล้วมั้ง เฮ้ยข้างหลังก็มา
ไม่ต้องรวมคำว่าพี่
ฮะ ไม่ต้องรวมคำว่าพี่โอเคไม่รวมไม่รวมอุ้ย อุ้ยอุ้ย ขอแตก ฟันมันก่อน ฟันมัน เฮ้ยฟันไม่ได้เหรอ เฮ้ยไม่มีมีดอ๋ออะไรทำไมฟันไม่ได้ไม่มีมีดนะ
Triple kill.
ไม่มีมีดจะฟันยังไงนะ
มาแล้ว
สวัสดีครับ มาแล้วอย่าลืม
ก็จีน่า
กดแชร์ด้วยนะมาแล้วอย่าลืมกดแชร์ไปหน้าสตอรี่ของตัวเองทุกคนลองกดแชร์ดูไม่เชื่อของมีของเล่นใหม่กดแชร์แล้วมีของเล่นใหม่ทุกคนไม่เชื่อลองกดแชร์นะ กดแชร์ดูครับมีของเล่นใหม่นะครับ กดติดตามก็มีของเล่นใหม่นะ
อีสิริอ่านไร
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
อะไร
ไปกันเลยสิวะ
เห็นไหมไอ้เมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะถ้ากดแชร์นะถ้ากดแชร์ก็จะมีเสียงนะทุกคนของเล่นใหม่เราวันนี้
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อุ้ยโดนยิง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
โอ้ยโดนยิง
ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ผมมาแล้ววอวอ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
มาแล้วนะ
ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ร้อนมากเลยวันนี้
เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ยมันตั้งไอวอลได้ไงอะบอทอะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
เฮ้ยบอทมันตั้งไอวอลได้ไงอะ
ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อม
สักชุดเนตรนารี
อุ้ย
แล้ว
อุ้ยอุ้ยดู VS
จะรออะไร
เหงา
ทุกคน
กันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
5,555 แชร์เยอะๆๆ
Kill.
ทุกคนเห็น VS ผมป่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
Dominating.
ไปกันเลยสิวะ
Unstoppable.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บมาก
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เจ็บมากเจ็บมาก
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แชร์เยอะไปไหมพี่
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พี่โปรทำไม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ฮะใครโป
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอา VS ยิงมันนะทุกคน
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
คนจริงๆหรือเปล่าคะ แชร์เยอะไปไหม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ใช่เยอะไปไหม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ใช้ได้ใช้ได้
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ขอบคุณนะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
เฮ้ย
ไปกันเลยสิวะ
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ อ๋อหมดแล้ว ทุกคน VS แพทนี้ดีมากนะทุกคน แนะนำให้เล่น VS นะ เดี๋ยวผม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ขยันแชร์ไง
อ๋อขยันแชร์
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เริ่มรำคาญน้าค่อมแล้วอะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พี่แชร์ไปที่ไหนเนี่ยพี่แชร์ไปที่ไหนอ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
พวกพี่แชร์ไปที่ไหนกันน่ะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แชร์ไปเพื่อนเพื่อนคงรำคาญหน้าพี่นัทตายเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พอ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 เลิกแชร์
ในเมื่อทุก
ทุกคนดูทุกคนดู
555
คนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ผมว่าจะพาไอ้ดรอปใส่หัวมันหน่อยนะพี่
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แชร์ไปให้ไปไอ้ด่าเล่นๆ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
นี่
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
พี่แชร์ให้คนเดียวเหรอ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พี่แชร์ไปให้คนเดียวเนาะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
แชร์ไปพี่ไปคนเดียวเหรอ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
น่าจะ100 กว่าแชร์นะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
พี่ไปดูอยู่นะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
น่าจะ100 กว่าแชร์นะ
แชร์ไปให้ไปไทย 555
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ทุกคนดู VS
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เพื่อนน้าค่อมน่าจะเยอะนะคะ
จะรออะไรกันล่ะ
แล้วพี่ถามว่าแท้
ไปกันเลยสิวะ
เหลืออีก4 ตัวน่าจะเป็นคนนะพี่4 ตัวนี้ น่าจะเป็นคนแล้วนะเหลือคนนะ4 ตัว
โดนด่ากลับมา
โดนด่ากลับมา ใครยังไม่ติดตามกดติดตามได้นะทุกคน กดติดตามได้นะทุกคน ใครนินทาครับ
มันบอกแชร์หาไรเยอะแยะ
<laughs> ใครนินทาผมครับทุกคน ทุกคนว่ามันอยู่แถวไหน มันอยู่แถวไหนทุกคน นี่สี่คนนี้จะเป็นคนนะทุกคน
หนูกดให้
เดี๋ยวผม
82 แต่มันขึ้น 30
กดได้82มันขึ้น30
โดนด่าตื่นเต้นไหมคะ
น่าตื่นเต้นไหมครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่ติมเก็บไป2เหลืออีก2ทุกคนพี่ติมเก็บไป 2แล้วเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอตัวหนึ่ง
ไปตรงนั้น
ตัวนึง ดู VS ผมจะยิงมันนะทุกคน ผมจะเอา VS ยิงมัน
Wipe out.
โคตรรัว VS โคตรรัวรัวมากทุกคนแผ่นนี้เล่น VS เลยทุกคนเชื่อผม ปืนอื่นไม่ต้องเล่นน่ะ ดูรัวจัด
ขอกระสุนหน่อย
ไม่รู้จะรัวไปไหน VS รัวมากนะทุกคน เหลือตัวเดียวครับ VS แผ่นนี้รัวมากบอกเลยว่ารัวมากนะทุกคน
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
รัวจัดอ่ะเหลือตัวเดียวนะ พูดคุยทักทายกันได้นะทุกคนเฮ้ยตายแล้วมันตายแล้วตายหมอก ทักทายกันได้นะทุกคนใครเล่นด้วยบอกได้นะ
I don't plan on dying anytime soon.
ใครเล่นด้วยบอกได้
ขี้เกียจนะคะ มาแค่นี้แหละ
ครับผม
ที่หนึ่งได้ไง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ใครหายอ่ะ
จะรออะไรกันล่ะ
พี่เรือ
ไปกันเลยสิวะ
พี่เรือหายมีใครเล่นอีกไหมครับพี่เรือหายแล้ว
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
กดนี้เลย
จะรออะไรกันล่ะ
อยากโดนด่า 655
ไปกันเลยสิวะ
อยากโดนด่าผม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
มาก
ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
มีใครเล่นอีกไหมครับขาดหนึ่ง
จะรออะไรกันล่ะ
ไม่ด่านอนไม่หลับ
ไปกันเลยสิวะ
ไม่ได้นอนไม่หลับนะมีใครเล่นอีกไหมครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
โอ้ยเยอะเกิน
จะรออะไรกันล่ะ
โอ้ยเยอะเกิน
ไปกันเลยสิวะ
มีใครเล่นอีกไหม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มีไหมมีไหมมีใครเล่นอีกไหม ไม่มีจะกดแล้วนะ มีบอมีบอ
เล่นแรงไหมอี
เล่นแรงไม่ได้พี่แป้งเล่นแรง
เล่นเล่น
พี่เพลงไม่ใช่พี่แป้ง เล่นแรงไม่ได้นะมันหามาดิพี่เล่นมาเลย5235813ครับผมพี่อะไรอ่ะธนาพลมาเร็ว ไม่โดนด่านอนไม่หลับไม่โดนด่านอนไม่หลับนะทุกคน พี่โดนัทอ่ะพี่โดนัทเขาไม่โดนด่าเขานอนไม่หลับนะ
ทำไมเพลงมันไม่ขึ้นอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ มันขึ้นไปแล้วพี่ มันขึ้นไปแล้วหรือเปล่า มันขึ้นไปแล้วนะ คนในไลฟ์มาเล่นกัน
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ไปละพี่
จะรออะไรกันล่ะ
ไปแล้วหรอ
ยังไม่ขึ้นเลย
ไปกันเลยสิวะ
ออกมาทีละตัวพี่รอ1 นาทีบอกทีละตัวเดี๋ยวหนูเข้าก่อน
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอเคบอกมาทีละตัว 5
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
2
ไปกันเลยสิวะ
3 5
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
8
จะรออะไรกันล่ะ
1
ไปกันเลยสิวะ
3
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สกอยแถวบ้านโคตรเยอะ
สกอยแถวบ้านเราเด็กแว้นเหรอเด็กแว้น
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เด็กแว้นใช่ไหมหวยออกแล้วเหรอมันมีหวยด้วยเหรอ มีหวยออกด้วยเหรอวันนี้ไม่รู้นะ หวยออกวันที่เท่าไหร่อ่ะ ทุกคนหลอดข้างบนเห็นไหมถ้าเต็มแล้วมันก็จะ
มีคันที่หนึ่งก็ต้องมีคันต่อต่อไป
ใบหวยใบหวย
555,789 ใบหวย
ไม่หวย ผมสั่งปากกาไปแล้วนะทุกคนรอปากกามาส่งนะ ไม่รู้กี่วันนะ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าสั่งมาน่ะ สั่งปากกาไปแล้ว
ก่อนหลุด 555,789 ใบหวย
มาเร็วพี่สแกนไหมสแกนได้ไหมสแกนเอาสแกนไหมเนี่ยสแกนเอาโทรศัพท์เข้าเกมแล้วกดสแกนเลย เนี่ยเอาเข้าเกมแล้วกดสแกนเลย
เห็นพี่กินมาม่าวันนั้นอยากกิน
กินเลยกินเลยใส่กุ้งใส่หมึกนะใส่ไข่นะ วันนั้นใส่กุ้งใส่หมึกใส่ไข่รู้สึก กุ้งหมึกไข่ เอ๊ะทำไมพี่เขามีแต้ม มันคือแต้มอะไรอ่ะทุกคนทางซ้ายน่ะ
พี่ เมื่อไหร่จะกลับบ้านนะ
เมื่อไหร่จะกลับบ้านนะ คืออะไรเมื่อไหร่จะกลับบ้านนะ ทำไมพี่เขาเข้าเกมนานจังอ่ะ พี่ธานาโพน ธานาโพน เข้าเกมนานแท้ล่ะ ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะปั้มนมก่อน
โอเคไปปั้มนมก่อนเลยไปปั้มนมก่อนเลยนะพี่โดนัท พี่โดนัทจะไปปั้มนมแล้ว
เมื่อไหร่น้องชายจะกลับบ้าน รั่ว
รั่ว <laughs> เหมือนคนคุยคนเดียว ทำไมอ่ะทำไมเหมือนคนคุยคนเดียว เวลาพี่เล่นกับผมพี่ได้ยินเสียงปืนผมไหม พี่ติม คนเยอะต้องพิมพ์เอาไม่อยากเปิดไมค์ค่ะทำไมอ่ะทำไมไม่อยากเปิดอ่ะ เอ๊ะเขาหายไปแล้วน่ะเขาไม่เห็นตอบเลยมีใครเล่นไหมเนี่ยไม่เล่นจะไป2 คนแล้วนะ มีใครเล่นอีกไหมครับมีใครเล่นอีกไหม